อากาศดียามเช้าที่ตำบลเหนือ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ หลังจากฤดูเก็บเกี่ยวในช่วงเดือนธันวาคมถึงมกราคม สิ่งที่เห็นจนคุ้นตา ก็คือผู้เฒ่าผู้แก่และชาวบ้านในทุกหมู่บ้าน จะรวมตัวกันที่วัดเศวตวันวนาราม เพื่อคัดเลือกรวงข้าวทีละรวง ก่อนจะนำมามัดรวมกันด้วยตอก เตรียมพร้อมนำไปตกแต่งขึ้นรูปเป็นปราสาท หรือที่รู้จักกันดีในนามปราสาทรวงข้าวแห่งเมืองกาฬสินธุ์ สืบสานประเพณีบุญคูณลาน วัฒนธรรมที่สำคัญ ตามฮีต 12 คอง 14 เพื่อบูชาพระแม่โพสพ และสู่ขวัญข้าวเพื่อความเป็นสิริมงคล นายยงรักสารพล กำนันตำบลเหนือเปิดเผยว่า ประเพณีบุญคูณลานสู่ขวัญข้าว หรือบุญบายศรีสู่ขวัญข้าวบุญคูณลาน ถือเป็นวัฒนธรรมที่เกิดจากความร่วมแรงร่วมใจ ความศรัทธา และพลังสามัคคีของชาวบ้านต้อน ตำบลเหนือ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ ฮีต 12 มาจากคำสองคำ ได้แก่คำว่าฮีต คือคำว่าจารีต หมายถึงความประพฤติ ธรรมเนียม ประเพณี ความประพฤติที่ดี และ 12 หมายถึง 12 เดือน ดังนั้น ฮีต 12 จึงหมายถึงประเพณีที่ชาวอีสานปฏิบัติกันมาในโอกาสต่างๆ ทั้ง 12 เดือน เป็นการผสมผสานพิธีกรรมที่เกี่ยวกับเรื่องผีและพิธีกรรมทางการเกษตร เข้ากับพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนา ปราสาทรวงข้าวเริ่มสร้างในปีพุทธศักราช 2537 โดยเมื่อถึงช่วงเวลาประกอบพิธีบุญคูณลาน ชาวบ้านส่วนใหญ่ยังนวดข้าวไม่เสร็จ จึงนำมัดข้าวที่ยังไม่แยกเมล็ดข้าวออกจากฟางมาถวายวัด จนเกิดเป็นแนวคิดในการนำมัดรวงข้าวมาสร้างเป็นปราสาทข้าว และพัฒนารูปแบบมาจนมีขนาดใหญ่สวยงามอลังการ ดังเช่นปัจจุบัน
คือปราสาทที่จะออกมาได้ต้องมาเลือก รวงข้าวเป็นล้านๆรวง แล้วก็มามัดแล้วก็มาตกแต่ง คือจะหลังจากเก็บเกี่ยวข้าวพี่น้องประชาชนแต่ก่อนนี้ไม่มีรถเกี่ยวข้าวก็จะ นำข้าวที่เกี่ยวแล้วมารวมกันจากศรัทธาจากพี่น้องทั้ง 12 หมู่บ้านมารวมกันก็ได้เยอะได้เยอะขึ้นก็มาทำเป็นปราสาทก็ลองผิดลองถูก รูปแบบก็หลายอย่างหลายแนวก็ จนมาถึงทุกวันนี้ 30 กว่าปีแล้ว
ผู้เฒ่าผู้แก่หรือแม้แต่คนรุ่นใหม่ ต่างตั้งใจมั่นในการร่วมกันอนุรักษ์ สืบสานศิลปกรรมจากฝีมือชาวบ้าน จนเกิดเป็นปราสาทรวงข้าวที่สวยงามให้อยู่สืบไป เพื่อคนรุ่นหลังจะได้เข้าใจและเห็นความสำคัญตามวิถีชาวนา จารีตประเพณีที่งดงาม และได้มีการจัดงานเป็นประจำทุกปี โดยสามารถเยี่ยมชมได้ในเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปี
ดีใจ
ดีใจ
ดีใจปลาบปลื้มดีเห็นญาติพี่น้องมาหลายๆก็ดีใจมาเฮ็ดร่วมกันซอยกัน ดีใจหลาย ทุกคนเอามาร่วมโฮมกันเข้า แล้วมันเจดีย์เขาขึ้นปาน บ้านมาเฮ็ดกันจังซี่
ซอยกันซุปี
ซอยกันซุปี มาร่วมทำบุญทำทาน เบิ่งมาแยงนำกันตั๊ว อย่างนี้ยินดีชมชื่นเนาะ เห็นคนมาหลายก็ดีใจปลาบปลื้ม ได้เงินมาหลายๆก็มาสร้างวัดสร้างศาลาศรีวิหาร มันแล้วโบสถ์แฮงบ่แล้วอยู่
งานประเพณีบุญคูณลานได้พัฒนารูปแบบจากที่ชาวบ้านนำข้าวมากองรวมกัน เดิมไม่มีรูปแบบสวยงาม ต่อมาจึงใช้ภูมิปัญญาและด้วยความคิดสร้างสรรค์ในการนำรวงข้าวมาประดับตกแต่งเป็นปราสาทรวงข้าวด้วยศิลปะอีสาน ซึ่งใช้เวลาไม่น้อยกว่า 3 เดือน จนกลายเป็นปราสาทรวงข้าว ศิลปกรรมบุญคูณลานแห่งเมืองกาฬสินธุ์ ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีและภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ภาคภูมิใจของชาวกาฬสินธุ์ ธนกร ร่มไทรทองถ่ายภาพ ณัฐ ธนันรมย์ สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์รายงาน